นี่ จะเป็นรอบที่สอง ถือว่าเป็นทางการรอบเก่าๆที่ เราเก็บไปแล้วก็ ให้พี่น้องกินเนี่ยแต่รอบนี้เราจะเริ่มเก็บเป็นกิจจลักษณะ ในกรณีที่มันดกมากเนี่ยเราต้องเลือกเป็นรุ่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วดูกระดาษ ดูกระดาษเป็นหลักนะครับกระดาษเนี่ยกระดาษดำๆเนี่ยต้องแกะดู กรณีเนี่ยอย่างเงี้ยได้ละ ขนาดนี้ได้ละ ทีนี้ถ้ากรณีว่าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีถ้ามันไม่มีลูกเนี่ยจะตัดเลยแต่ถ้ามันมีลูกอยู่เราต้องเหลือกิ่งไว้ก่อนนะ อันนี้เราตัดเอาเฉพาะลูกมันนะ แล้วก็เก็บพวกกระดาษออกไปด้วยวัสดุ เพื่อจะให้สวนมันไม่สกปรกนะครับ อันนี้ก็ทุลักทุเลนิดนึงเพราะมันดกมากนะ ตัวนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวดูดิว่าอันไหนอีกรุ่นที่มันเป็นกระดาษสีดำๆเนี่ยเราต้องหา อันนี้ก็ดกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ที่นะอันนี้ เริ่มจะสุก เพราะอยู่ในสวนนี่ตัวนี้มานี่ โอ้ อันนี้ได้ที่แล้ว นี่ super big ใหญ่มาก นะให้ดูรู้เลยว่าใหญ่แค่ไหน กิ่งจะหักกิ่งหักถ้าลักษณะนี้เราไม่ค้ำไว้เนี่ยดีว่าตรงนี้มันมีสายน้ำแล้วเราก็อาศัยสายน้ำในการพยุง อันนี้ใหญ่มากใหญ่มากคู่นี้ใหญ่มากนะ เป็นฝรั่งที่ถือว่าได้มาตรฐาน standard เลยนะ คือรุ่นก่อนๆอาจจะยังไม่เป้งนะแต่รุ่นนี้เป้งละเนี่ย สุดยอด เยี่ยมขอบคุณครับ